อนุสรณ์แนะฝ่ายค้านให้รัฐบาลทำงานสักระยะค่อยอภิปรายไม่ไว้วางใจ อนุสรณ์ สสเพื่อไทยแนะฝ่ายค้านอย่ามโนรัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรผิดเอาอะไรมาทุจริตขอเวลาให้รัฐบาลได้ทำงานสักระยะค่อยอภิปรายไม่ไว้วางใจบอกพิธาแถลงเอาหล่อ6เป้าหมายแค่ล้อ6เดือนที่หายไป วันที่ 27 มกราคมนายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย พท.กล่าวถึงกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลง6เป้าหมายสำคัญเพื่อตรวจสอบการบริหารงานของรัฐบาลว่านายพิธาหายไป6เดือนกลับมาทำงานการเมือง หลังพ้นบ่วงคดีถือหุ้น ITV จะแถลงเอาหล่อ6เป้าหมายสำคัญเพื่อให้ล้อกับ6เดือนที่ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นสิทธิ์แต่ต้องไม่ลืมว่ารัฐบาลเพิ่งเข้ามาทำงานอย่าไปมโนตัดต่อข่าวจับแพะชนแกะแล้ว เอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะรัฐบาลขอเวลาให้รัฐบาลได้แก้ปัญหาให้ประเทศชาติและประชาชนคิดการเมืองให้น้อยคิดถึงบ้านเมืองให้มากเรื่องใดที่ทำแล้วก่อให้เกิดปัญหาหรือความขัดแย้งรอบใหม่ทุกภาคส่วนต้องระมัดระวังรัฐบาลกำลังทำงานเพื่อแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจเรื้อรังที่ปกคลุมประเทศไทยมานานนับ10ปีได้อย่างมีประสิทธิภาพหากมีสิ่งใดที่ฝ่ายค้านจะเสนอแนะและเป็นประโยชน์สาธารณะเชื่อว่ารัฐบาลยินดีรับฟัง รัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรผิดงบประมาณก็ยังไม่ผ่านสภาฝ่ายค้านจะเอาอะไรมาตรวจจับทุจริตขอโอกาสขอเวลาให้รัฐบาลได้ทำงานสักระยะค่อยอภิปรายไม่ไว้วางใจคงไม่เสียหายอะไร นายอนุสรณ์ กล่าว